แหล่งรายได้อันมากมาย สินทรัพย์ที่หลากหลาย ทุกอย่างล้วนสร้างผลตอบแทนสู่ B-INCOME กองทุนเปิดบัวหลวง Income คือกองทุนผสมที่เน้นลงทุนในทรัพย์สินหลากหลายประเภท โดยกระจายการลงทุนไปยังเงินฝาก ตราสารหนี้ ตราสารทุน หน่วยลงทุนอย่าง REIT Property Fund Infrastructure Fund ตราสารหนี้ High Yield ทั้งหมดนี้สร้างผลตอบแทนต่อเนื่องแก่ B-INCOME กองทุนเปิดบัวหลวง Income จะบริหารพอร์ตลงทุน โดยเน้นกระจายความเสี่ยงในการลงทุนเป็นพิเศษ เพราะด้วยธรรมชาติของสินทรัพย์ที่แตกต่างกัน คนละประเภท คนละตลาด ย่อมมีวงรอบของผลตอบแทนในแต่ละช่วงเวลาแตกต่างกันออกไป กองทุนเปิดบัวหลวง Income พร้อมสร้างรายได้กลับคืนสู่ผู้ถือหน่วย ด้วยวิธีการขายคืนอัตโนมัติเป็นรายไตรมาส กองทุนเปิดบัวหลวง Income คือทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการรายรับอย่างสม่ำเสมอ ในยุคที่การฝากเงินเพื่อหวังดอกเบี้ยไม่ตอบโจทย์อีกต่อไปแล้ว กองทุนเปิดบัวหลวง Income คือเส้นทางการลงทุนที่คุ้มค่า เหมาะสำหรับชีวิตทางการเงินในยุคปัจจุบัน กองทุนบัวหลวง มิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน